คำขอขมาพระรัตนตรัย ข้าพเจ้า ขอขมาพระรัตนตรัย อธิษฐานถอดถอนต่างๆ เพื่อเป็นการปลดล็อคให้แก่ตนเอง บางทีในอดีตเราเคยทำผิดพลาดไป โดยเฉพาะการพลาดพลั้งต่อพระรัตนตรัย ไม่ใช่ภพชาตินี้เท่านั้น บางท่านอาจเคยพบพระพุทธศาสนามาก่อน และได้เคยพลาดพลั้งไป สิ่งเหล่านี้จะเกิดเป็นวิบากกรรมที่เผ็ดร้อนเหมือนยาพิษ ที่คอยแผดเผา แล้วมันขวางมรรค ขวางผล ขวางการเข้าถึงธรรม เพราะฉะนั้นก็จะได้ได้ปลดล็อกเงื่อนปมตรงนี้ก่อน ให้ตั้งใจให้ดี กล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัย ข้าพเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย แด่พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้ง ละเมิดล่วงเกิน ต่อพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ต่อครูบาอาจารย์ ต่อบิดามารดา ต่อผู้มีพระคุณทุกท่าน ต่อเจ้ากรรมนายเวร ต่อทุกสรรพชีวิต จิตวิญญาณ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี มีเจตนาก็ดี ไม่มีเจตนาก็ดี ที่ผ่านมาแล้ว ตั้งแต่อดีต จะกี่ยุค กี่สมัยก็ตาม จนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้า ขอน้อมกราบขอขมากรรม ในทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อพระรัตนตรัย และต่อท่านทั้งหลาย ขอพระรัตนตรัย และท่านทั้งหลาย ได้โปรดอดโทษ ซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ทุกสิ่งทุกอย่าง พึงเป็นอโหสิกรรมต่อกันและกัน ขอถอดถอน ความหลงตั้งเอา ความหลงปรารถนาเอา ความหลงยึดติด ในทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นทางโลกก็ตาม ทางธรรมก็ตาม ที่ผ่านมาแล้ว ตั้งแต่อดีต จะกี่ยุค กี่สมัยก็ตาม จนถึงปัจจุบัน ขอถอดถอน สิ่งที่เคยได้บนบานศาลกล่าว สิ่งที่เคยได้ให้คำมั่นสัญญา ทุกพันธสัญญา ทุกสัจจะสัญญา ทุกการตั้งปณิธานที่ได้ให้ไว้ กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม สถานที่หนึ่งสถานที่ใดก็ตาม ขอถอดถอน คำสาปแช่ง การผูกโกรธ จองเวร อาฆาตมาตร้าย กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม สถานที่ใดที่หนึ่งที่ใดก็ตาม ขอถอดถอน ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอตรงต่อการพ้นจากทุกข์ คือพระนิพพานเทิน จงคลายออก หลุดออก จากความทุกข์ จากพันธนาการทั้งปวง จงกลับคืน สู่ความเป็นธรรมชาติ บทความขอขมาพระรัตนตรัย โดยพระมหาวรพจน์กิตติวโร สาธุ สาธุ สาธุ